สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่คอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมวันที่ห้าเดือนเก้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลของเมื่อวานวันที่สี่ วันที่สี่เมื่อวานนี่ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าแนวทางของเฮาบ่มาเนาะจ้าแนวทางของเฮาพลาดไปเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ตามกันต่อลุ้นกันต่อกับฮานอยของวันที่ห้าจ้า ถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เด้อจ้าพี่น้องจ้าแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า ก็ฝากเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยนอกจากถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้นอกจากแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทุกวันจ้า หาบ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนาฮานอยนิเคอีหุ้นห้างเซ็งแนวทางรัฐบาลไทยจ้าสำหรับฮานอยมื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่เจ็ดกับเก้า เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง สำหรับเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจ้ะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ กันจ้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม สามตัวจ้าเจ็ดเจ็ดเก้า แปดศูนย์สอง ห้าเก้าสอง แปดเจ็ดศูนย์ ตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวเน้นอยู่ที่แปดเจ็ดศูนย์ ห้าเก้าสอง ศูนย์สามสำหรับเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจะเน้นอยู่ที่เก้าสามเก้าสี่ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์จ้า แนวทางฮานอยมื้อนี้สิมาให้ตามสูตรหรือบ่นี่ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะเข้ามาแล้วฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้จอยด้วยเนาะจ้ะบอกขอยังมากมายเนาะจ้ะขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้ะสำหรับการติดตามกะ ถ้ากดติดตามแล้วไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้ะเพราะมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนกะ อ่าคอมเมนต์ถามเข้ามาเนาะจ้ะว่าบ่ได้รับการแจ้งเตือนเนาะจ้ะเวลากดติดตามต้องกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้ะเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจอยลงแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี นั่นเองเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า